สนับสนุนโดย รถยนต์ เอ็ม จี ซิกซ์ เครื่องดื่มโค้ก วิกซอไวท์ Clean and Clear วินาทีลุ้นระทึกหลังการเต้น battle แบบสุดมัน ระหว่างแป้งฝุ่นและเบาหวิว กรรมการจะมอบหนึ่งคะแนนของตัวเองให้กับใคร ที่ว่างอีกหนึ่งที่เพื่อผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศจะเป็นของใคร เรากำลังจะได้ทราบในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้านี้ครับ
คุณผู้ชมค่ะนี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด ลุ้นที่สุดบีบหัวใจที่สุด ในรอบ semi-final เราต้องการเพียงแค่สามคนเท่านั้นและตอนนี้ดิวกับใจแอนไปนั่งรอเพื่อนเรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือระหว่างแป้งฝุ่น กับเบาหวิว จะต้องมีหนึ่งคนเท่านั้น ที่จะเข้าสู่รอบสุดท้าย เราจะบอกคะแนนของทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งแป้งฝุ่นมีคะแนนอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหกแปด คะแนน เบาหวิวมีคะแนนอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ คะแนน ห่างกัน ศูนย์จุดศูนย์สอง ค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นบอกแล้วว่าคะแนนในรอบแรกไม่มีผล เราจะมาลุ้นคะแนนการเต้นในรอบ battle ที่คณะกรรมการทั้งสามท่านจะต้องเลือกว่าเขาจะให้หนึ่งคะแนนนี้กับใคร เราจะเริ่มต้นที่ คุณลิฟสุพจน์ค่ะ
อุ๊ย คะแนนที่จะให้ คงจะให้กับคนที่ผม ไม่สามารถจะละสายตาได้ และคนที่ผม เลือกที่จะให้คะแนนก็คือ เบาหวิวครับ
เบาหวิวค่ะ หนึ่งคะแนน อยู่ที่เบาหวิว คุณยังมีโอกาส มีคณะกรรมการเหลืออีกสองท่านสองคะแนน จะให้ใคร คณะกรรมการคนต่อไป คุณหญิงรัฐาค่ะ
มันชัดเจนมากในเรื่องของของ inner ทั้งคู่มันมันเลย ถ้าถามพี่ให้พี่มานั่งให้คะแนนใครในชีวิตจริงแบบนี้พี่ทำไม่ได้จริงๆแต่ในเมื่อมันเป็นเกมแล้วมันคือกฎนะคะ หนึ่งคะแนนของพี่หญิงวันนี้ พี่หญิงให้กับ แป้งฝุ่นค่ะ
แป้งฝุ่นค่ะ คุณผู้ชมคะหนึ่งต่อหนึ่ง ใครจะอยู่และใครจะไป การเข้าสู่รอบ final รอบสุดท้ายของแป้งฝุ่นและเบาหวิวอยู่ที่คำตัดสินของเอกกี้ค่ะ
เออ บอกเลยว่าทั้งคู่ battle กัน ทำให้เราหนักใจมาก พี่ถึงขั้น คิดย้อนกลับไปถึงโชว์ต่างๆของแต่ละคนใน week ต่างๆเท่านั้นไม่พอพี่คิดไปถึงอนาคตของพวกเราสองคนถ้าใครจะต้องเข้ารอบไป ในรอบ final แล้วสู้กับผู้ชายสองคนนั้นจะทำยังไง แล้วพี่ก็คิดไม่ได้สักทีว่าพี่ต้องเลือกใครเพราะฉะนั้นพี่ตัดทุกอย่างออกหมด พี่จะตัดสินจากโชว์ที่คุณ battle นี้เท่านั้น ซึ่งมีคนหนึ่งนะครับที่ โดดเด่นออกมาครับ และคนที่พี่เอกกี้เลือก ให้คะแนนเขา ก็คือ แป้งฝุ่นครับ
แป้งฝุ่นค่ะเพราะฉะนั้นแป้งฝุ่นเข้ารอบค่ะ และขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับเบาวิว เบาวิวเป็นขวัญใจของพวกเราค่ะคุณผู้ชมค่ะ ถึงแม้ว่าเบาวิวจะไม่ได้ผ่านไปสู่รอบ final แต่ดิฉันเชื่อว่า เบาวิวทำดีที่สุดแล้วค่ะเบาวิวค่ะคุณอยู่กับพวกเรามาหลายสัปดาห์เหลือเกิน
ค่ะ
น้ำหนักคุณก็ลดไปได้หลายสิบกิโล ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ไปต่อ คุณมีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆที่เหลือไหมคะ
ทุกคนเก่งมากค่ะ ขอให้ทุกคนให้กำลังใจพี่ๆของหนูทุกคนด้วย เขาจะทำให้ทุกคนเห็นว่าพวกเราคนอ้วนทุกคนเปลี่ยนแปลงได้ แค่ มันอยู่ที่ใจเราเท่านั้นค่ะ สู้ๆนะคะ
และนี่ก็คือเบาวิวของเราค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่านอกเหนือจะให้กำลังใจเพื่อนแล้วอย่าลืมนะคะคุณต้องสู้ไปกับเพื่อนด้วยถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้เข้าสู่รอบ final อย่าลืมความตั้งใจในการลดน้ำหนักของคุณจงทำมันต่อไปเบาวิวค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านที่ทำงานอย่างหนักหน่วงเหลือเกินขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
สัปดาห์หน้าไม่อยากให้คุณได้พลาดค่ะคุณจะได้รู้ความลับทุกอย่างในบ้าน Dance Your Fat Off เต้นเปลี่ยนชีวิตของเราเขาลดน้ำหนักกันอย่างไรเขากินอะไรเขามีการออกกำลังกายกันอย่างไรภายในหนึ่งเดือนเขาลดถึงยี่สิบกิโลได้อย่างไรสัปดาห์หน้าเราจะมาเปิดเผยความลับนี้ติดตามกันได้ในเวลาเดียวกันนี้นะคะเอาละค่ะแล้วคุณสามารถดูย้อนหลังได้ทาง ยูทูบ ดอท คอม สแลช tv thunder Official ค่ะพบกันใหม่วันเสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สนุกไหมล่ะครับ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้นะครับ จะได้ไม่พลาดความสนุกตลอดซีซั่นนี้ครับ
การรวมตัวของ เก้า คนค่ะ อยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา เขามีเคล็ดลับการลดน้ำหนักกันอย่างไร ยี่สิบ กิโลลดใน หนึ่ง เดือน
ตั้งเป้าไว้ที่ เก้าสิบ
ต้องกดทำไมถึงมีเป้าที่เก้าสิบอ่ะ
โปบอกว่าถ้าน้ำหนัก เก้าสิบ ค่อยมาตกลงสถานะกัน
Station ต่อไปต่อยมวย
ซ้ายขวาซ้าย
โอ๊ยใจแอนเบาๆ ห้ามพลาดด้วยประการละทั้งปวง
Here come bad news, talking this and that.